โอเคครับ อันนี้ตัวที่ลูกค้ารับไปนะครับ ก็ได้เป็นแบตเตอรี่ ที่ชาร์จแบต ตัวกล้องนะครับ แล้วก็ memory นะ อันนี้เป็นที่ชาร์จแบตแท้เลยนะครับ ที่แถมไม่ให้นะ โอเค อยู่ด้านในนะครับ นี่ มี memory 2 จิกไม่ให้นะครับ วิธีใส่ก็ใส่ด้านนี้นะ ส่วนแบตเตอรี่ใส่ด้านนี้นะครับ นี่นะ แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ใหม่นะครับ โอเค นี่ครับ ก็กดให้ลงล็อกนะ แล้วก็ปิด แล้วก็เลื่อนเข้ามา โอเค ตัวนี้ก็จะมีตำหนิที่จอย่นนะครับ ตามที่แจ้งไปนะ แต่ก็มองได้ปกตินะครับ ไม่ได้น่าเกลียดนะครับผม วิธีถ่ายนะครับ ก็กดชัตเตอร์ค้างทีนึงก่อน ไม่เป็นสีเขียวนี้นะครับ จะได้ภาพที่คมชัดนะ โอเค ถ่ายได้แฟลชออกนะครับ เมื่อกี้นะ ซูมเข้าซูมออกได้นะครับ นี่ โอเค อันนี้โหมดนะครับ นี่พ่อค้าใช้โหมดนี้นะ ก็จะมีโหมด AI แล้วก็โหมดภาพ ตัวนี้ก็มีภาพบุคคลอะไรอย่างนี้นะครับ นี่นะ ก็ลองเล่นดูนะครับ อันนี้วิดีโอนะ ลองถ่ายดูนะครับ นี่นะครับวิดีโอนะ กดอีกทีหนึ่งก็กลายเป็นการบันทึกนะครับ โอเค เลือกโหมดนี้ไว้ให้นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นแฟลชนะครับ นี่นะ พ่อค้าใช้โหมดนี้นะครับ เนี่ยบังคับเปิดแฟลชนะ แต่ว่าเดี๋ยวเป็นออโต้ไว้ให้นะครับ ตั้งเวลาถ่ายภาพนะ ชดเชยแสงนะครับ อันนี้เป็น display นะครับ นี่นะครับ ปุ่มลบภาพนะ โอเค กดได้ทุกปุ่มนะครับผมนะ ขอ format ก่อนนะครับ นี่นะ เห็นไหม มีภาษาไทยด้วยนะ โอเค ถ่ายเก็บไว้รูปหนึ่งนะครับ นะครับ เราไม่ได้ระยะนะครับ นี่ ให้ดูนะครับ ปึ๊บ นี่สีเขียวแล้ว ในภาพที่คมชัดนะครับ โอเค เห็นไหม นี่ก็จะเลือกลบรูปภาพได้นะครับ เราลบภาพไหนบ้าง โอเคครับ ส่วนที่ชาร์จแบตนะครับ วิธีชาร์จนะ นี่นะครับ ก็ใส่อย่างนี้ลงไปเลยนะครับ นี่นะ ปึ๊บ แล้วก็เอาเนี่ยครับ เสียบกับปลั๊กนะ ก็จะมีไฟขึ้นนะครับ อย่างนี้นะครับ เสียบให้ดูนะครับ นี่นะครับ เห็นไหม จะเป็นสีเขียวนะครับ ถ้าชาร์จอยู่นะ โอเคครับ